สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ กับนางสาวจุฑามณี คงดีนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะคะ คราวที่แล้วนะคะ ดิฉันได้พูดถึงเรื่องความหมายของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ไปนะคะ วันนี้นะคะดิฉันได้ยกตัวอย่างมาเจ็ดหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับสมาชิกเมื่อพบกันครั้งแรก สอง เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน สาม เพื่อการสังเกตพฤติกรรมกลุ่มและบุคคล สี่ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้เข้าร่วมรับการอบรม ห้า เสริมสร้างความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์และกล้าแสดงออก หก เพื่อฝึกการฟัง การคิด และการพูด ข้อสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือข้อเจ็ดนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนางานบริหารองค์กรค่ะ ขอจบเพียงการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของประโยชน์ของกิจกรรมการจัดกลุ่มสัมพันธ์นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวรอชมได้เลยนะคะ